ไม่เห็น เห็นแต่กุ้ง
อ๋อ
โอเค วันนี้เราได้กุ้งมานี่มีหัวด้วย กุ้งมีหัวนะจ๊ะแบบนี้ นี่แหละส่วนหัวกุ้งนี่แหละที่เอาไปทำมันกุ้งที่ใส่ผัดไทยนะจ๊ะ เราก็จะดึงหัวออกอย่างเงี้ยแหละ มีน้ำ
Is this for dinner?
เห็นไหมมันจะมีมันอยู่เห็นไหมเนี่ยจะมีมันกุ้ง เนี่ย แล้วก็จะเอาหัวออก นี่ เอาแต่หัวมันอะ
ว่าจะกินหัว
เอาหัวไปทำมันกุ้ง วิธีทำมันกุ้งว่าทำยังไง แล้วก็จะได้แบบนี้ ก็ดึงเอาหัวออกมา แบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยเราจะได้หัวกุ้งนี่แหละ ที่จะเอาไปทอดทำมันกุ้ง เดี๋ยวแพทดึงออกก่อน แล้วเราก็ได้หัวกุ้งแล้วเรียบร้อย นี่แหละ ส่วนหัวกุ้งนี่แหละ เราจะไปทอดกับน้ำมัน ทอดกับน้ำมัน พอทอดสุกกรอบๆเหลืองๆหอมๆแล้วก็จะไปใส่เครื่องปั่น นี้เราจะมาทอดหัวกุ้งกันนะจ๊ะ หลังจากที่เอาออกจากตัวเรียบร้อย เราก็จะใส่น้ำมันลงไป ใส่ไปเยอะๆหน่อย น้ำมันเนี่ย ใส่ประมาณนี้เลยนะ ใส่น้ำมันแล้วก็นี่เป็นหัวกุ้งที่เราเอาออกเรียบร้อย เราก็เทใส่ลงไปเลย มันจะกระเด็นไหมมันมีน้ำอ่ะ มันมีน้ำนะจ๊ะ จะบอกให้ มันจะต้องฉ่าขึ้นแน่ๆเลย แพทจะต้องกระเด็น มันจะต้องกระเด็นใส่ลงไป กลัวกระเด็น เออ ไม่กระเด็น รอดตาย ประมาณนี้แหละ ทอดกับน้ำมันให้มันเหลือง ทอดจนหัวกุ้งมันเหลืองนะจ๊ะ แล้วค่อยเราจะเอาไปปั่นใส่เครื่องปั่น เห็นไหมน้ำมันจากหัวกุ้งก็เริ่มออกมาสีแดงๆ ไม่ใช่สีแดงสีส้ม พูดผิดอีกแล้ว เราก็จะทอดไปเรื่อยๆจนกว่า หัวกุ้งเราจะเหลือง อย่าเอาไหม้นะ เอาแค่เหลืองๆหอมๆไหม้แล้วจะขมนะจ๊ะ เราก็จะได้มันกุ้งไว้ใส่ผัดไทยรอแป๊บนึง เปิดฮีทแรงๆ เปิดลมแรงๆ เครื่องดูดอากาศไง เสียงดังนี่เครื่องดูดลมนะ ดูดไอ้กลิ่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นจะเข้าบ้าน เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ เห็นไหมเหลืองแล้วเสร็จแล้วพอทอดแล้ว พอเหลืองกรอบได้ที่แล้วเราก็จะเอาไปปั่นใส่เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดเลย แล้วก็จะออกมาเป็นมันกุ้งเอาไว้ใส่ผัดไทย ง่ายๆนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น นี่ยังไม่เหลือง รอก่อนต้องเหลืองๆกรอบๆจะได้หอมอร่อย ถ้าทอดไม่เหลือง มันจะไม่มีกลิ่นหอมนะ ต้องทอดให้เหลืองๆกรอบๆจะได้มีกลิ่นหอม โอเคกลิ่นมาแล้ว ได้ที่ละได้ที่ละกระเด็นกระเด็นกระเด็น บอกแล้วว่าอย่ากระเด็นห้ามกระเด็น ปิดไฟ <laughs> มันกระเด็น ออกมาตรงนี้ จะทำงานบ้านไปนะ จะหาเรื่องให้แพทเช็ดอีกแล้ว นี่หัวกุ้งเราก็เหลืองแล้ว เหลือง ทีนี้เราก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่นนะจ๊ะ เครื่องปั่นเราก็อยู่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปั่นก่อน เครื่องปั่นแล้วเราก็จะปั่นนะจ๊ะ ปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นมันกุ้ง เดี๋ยวจะเทใส่ถ้วยให้ดูนะจ๊ะ เทใส่ถ้วยให้ดู ค่อยๆเปิด เพราะปั่นตอนมันร้อนอยู่ จริงๆต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ นี่ไม่รอแล้ว ปั่นเลย ไม่รอแล้ว ปั่นเลย ก็ประมาณนี้เห็นไหม เห็นไหม เราก็จะได้มันกุ้งมาไว้ใส่ผัดไทยที่แสนอร่อยทีนี้ผัดไทยเราก็จะเป็นผัดไทยที่สีสันสวยงามแล้วก็อร่อยมากๆ นี่คือมันกุ้ง นี่คือวิธีทำมันกุ้งของแพท ห้ามหยดนะหยดแล้ว นี่แหละ เรียบร้อย แล้วก็นี่คือมันกุ้งไว้ใส่ผัดไทยที่แสนอร่อย กลิ่นหอมมากเขาบอกกลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยหอมกุ้ง หอมมันกุ้ง ดูสิมันกุ้งเอาไว้ใส่ผัดไทยเรา เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ โอเคจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ